นี่ไงเป็นอุโมงค์นี่ไง นี่ไงเบนเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
นี่กระเบนลาว
ค่ะและอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะลำตัวนะคะสีเหลืองนะคะมีจุดสีดำนะคะตัวเล็กๆนะคะจะเป็นฉลามเสือดาวนะคะอ่าสำหรับเจ้าฉลามนะคะวันนี้ก็จะทานอาหารทั้งหมดนะคะแปดกิโลกรัมนะคะเฉลี่ยต่อตัวนะคะก็จะได้ สี่ถึงห้า ตัวนะคะต่อเจ้าฉลามหนึ่งตัว อ่าอาหารวันนี้ก็จะเป็นปลาสีกุลนะคะ ค่ะสำหรับเจ้าฉลามนะคะก็จะมีฟันทั้งหมดนะคะสามร้อยห้าสิบซี่นะคะโดยประมาณนะคะอ่าเจ้าฉลามนะคะจะมีอายุได้ถึงสี่สิบปีนะคะตลอดอายุสี่สิบปีนะคะเขาสามารถผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนฟันได้ถึง สามหมื่นห้าพัน ซี่นะคะโดยประมาณ อ่าการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนฟันของเขาก็ถ้าฟันเขานะคะเกิดอาการบิ่นหรือว่าก่อนหรือว่าทื่อไม่คมแล้วนะคะเขาก็จะสลัดฟันออกนะคะแล้วก็เปลี่ยนฟันใหม่ขึ้นมา ค่ะและถ้าสังเกตดูนะคะ